แล้วอดตลอดอด
อ๋อแน่นอกก็ยกออก ทำไงต่อ เท้าเอวแล้วทำไงต่อ อ้าวทำไงต่อ ทำไงอีก ทำไงต่อคุณครูทำต่อดิ
อ้าว ยิ้ม
นั่งก็กันนะพี่
ทำไง
ยืนใกล้ๆกันหน่อย อืม
ทำไงแน่นอก มันแน่นอก ก็ยกออก แล้วทำไงอีก เอาคุณครูนี่ทำไงต่อคะ เต้นลีลาศเหรอคะ
ลีลาลีลาเจ้า เจ้าว่า
หมุนค่ะหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน หมุน ทำไงอีกเท้าเอว เท้าเอวเต้น มันแน่นอกเลยยกออกเทปบะบะบะก่อนบะบะก่อน มันแน่นอก
มาใกล้ๆ
เอาก็ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้อาเจนสิ
ใกล้มากมันก็เดี๋ยวไปเหยียบอาเจนอีก
ไม่ต้องมาใกล้มาก
เต้น
มาใกล้ๆก็ถ่ายไม่เห็นสิ
ใกล้ๆก็ถ่ายไม่เห็นต้องมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้เต้นน่ะ
นั่งเร็วๆเร็ว
โอ้ยใกล้ไปมองไม่เห็น
เขาบอกใกล้ไปมองไม่เห็นถอยมาหน่อยค่ะ เอา
นั่งกันนี้สิ
นั่งไหมอ่ะ
นั่งกันนั่งสิ
จะไปแล้ว
ย่าไปเฝ้าโต๊ะแล้ว
ไม่เอา
ย่าไปเฝ้าโต๊ะแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเขาเรียกเอาตังค์เปล่า เดี๋ยวก็ไม่มีตังค์ไปดูเสือแล้ว เดี๋ยวก็ไม่มีตังค์ไปเที่ยวสวนเสือ แน่นอก เทปบะบะว้ายตกใจตกใจดูพี่ก็ตกใจนะ